ไป เฮ้ยอ้าวแนะนำตัวครับผม
ครับสวัสดีครับผมศรีมาลัยเพชรเจริญมิตรครับ
หรือมีชื่อเก่าว่า
เพชรมาลัยเพชรเจริญมิตร
อ่ะวันนี้เราเจอใคร
เจอภูสิงห์ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
115
ว่าเช้ามาเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่นิดหน่อยครับ
สบายสบายเรารีบไปซ้อมอยู่ไหน
มหาสารคามครับ
ที่เดิมไหมนะกี่วันรอบนี้
ก็3 อาทิตย์ครับ
เรานี่ก็ประเภท
เปิดเกมครับไม่เข้าเปิดเกม
เปิดเกมคู่ต่อสู้นี่เป็นไง
ก็ไม่มีเข่าครับ
มวยเข่านะเราสูงเท่าไหร่เอ้า
165ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆชกมวยตอนนี้มารวมๆเป็นร้อยนะสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงชนะกี่ไฟต์
56ครับ ก็รวมเป็น100แล้ว ก็มาแจ้งเกิดได้ที่อ้อมน้อยชนะเพชรสุพรรณครับ
อ๋อนั้นร้อยเท่าไหร่
115
วันนี้ก็
115ครับ
คุมกิโล
ก็2-3 โล
อ่ะคนจากจังหวัด
มหาสารคาม
บอกแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมภูสิงห์ทองผลผลิตครับ
วันนี้เราเจอกับศรีมาลัยหรือชื่อเก่าเขาชื่ออะไร
ไม่รู้เลย
ไม่รู้นะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
115
เป็นไงเมื่อกี้มา
พอดีครับ
ไปซ้อมอยู่ไหน
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีกี่วัน
เกือบ20 กว่าวัน
เราประเภทยังไงมวย
มวยเข่าครับ
หัวเข่านะเห็นไหมคู่ต่อสู้มวยอะไร
มวยเข่าครับ
เข่าเหมือนกันเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ผม170
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
56 20 ปี
ชกมวยมารวมๆ
60-70 ครั้ง
60-70 3ไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
2 ไฟครับ
2ไฟต์นะเวทล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
114
วันนี้ก็
115
คุมกิโลเนี่ย
คุม 4-5 โล
ก่อนนิดหน่อยลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
บอกแฟนคลับเชียร์นายเด็กศรีสะเกษ
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้ภูสิงห์นะครับวันนี้เต็มที่ครับ
โอเค